สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ปางเจาะลึกเรื่องราวกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตุ๊กตาตัวหนึ่งที่กำลังฮิตมาก ๆ เลย แล้วก็มีเรื่องราวแปลก ๆ ตามมาเยอะเหมือนกัน ชื่อลาบูบูค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คือจากที่เห็นเห็นกันนะคะ มันก็เป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักดูแบบซุกซนๆหน่อยมาในกล่องสุ่มสีสันสดใสเลย แต่กลายเป็นว่ามีอีกด้านหนึ่งที่ดูจะ dark กว่านั้นเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ คือเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย มันมาจากหลายแหล่งเลยนะ ทั้งแบบคนที่เจอประสบการณ์ตรงๆเลย แล้วก็มีพวกบทความข่าวหรือที่คุยกันเยอะๆ ก็ในโซเชียลมีเดียต่างๆนี่แหละครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งมันทำให้เราเห็นภาพรวมที่แบบเออน่าสนใจมาก ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ศิลปินฮ่องกงออกแบบ จน Pop Mart เอามาทำการตลาด แล้วก็กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ความโชคร้ายไปแล้วในบางกลุ่มทั่วโลกเลยครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือไม่ได้จะมาตัดสินนะคะว่าเรื่องไหนจริงไม่จริง แต่เหมือนเราอยากจะมาทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้มากกว่าว่า เอ๊ะ เรื่องมันเป็นมายังไงกันแน่
ครับผม
มีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้างทั้งมุมคนที่เชื่อ หรือคนที่ไม่เชื่อเลย เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดอะค่ะว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตุ๊กตาตัวนี้
ใช่ครับ คือประเด็นสำคัญที่เราจะดูกันก็คือว่า ไอ้ตุ๊กตาตัวหนึ่งเนี่ยจากของเล่นธรรมดาธรรมดา มันกลายมาเป็นศูนย์กลางของเรื่องหลอนๆ เรื่องลึกลับได้ยังไง
นั่นสิคะ
อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เรื่องพวกนี้มันแบบแพร่ไปเร็ว แล้วคนก็เชื่อกันเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองเจาะลึกข้อมูลกันดูครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มที่จุดกำเนิดก่อนเลยไหมคะ คือจริง ๆ แล้วตอนออกแบบนี่มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับไม่เลย จุดเริ่มต้นนี่คือธรรมดามาก ลาบูบูเนี่ยออกแบบเมื่อปี 2015 นู่นเลยครับ โดยศิลปินฮ่องกง คุณคาซิงแลง
อ๋อค่ะ
เขาเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลตัวละครที่ชื่อ The Monsters นะครับ เป็นโลกแฟนตาซีที่เขาสร้างขึ้นมา
อือหือ
แล้วตัวลาบูบูเนี่ย ในไอเดียของศิลปินก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ คล้ายๆภูตผสมกอบลินอะไรแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
นิสัยก็จะแบบอยากรู้อยากเห็นซนๆ เจ้าเล่ห์นิดๆ แต่ไม่ได้ร้ายกาจอะไรนะ คือเป็นตัวละครเทาๆอะครับ ไม่ใช่ปีศาจ
อ๋อ ฟังดูก็เป็นคอนเซปต์ที่น่ารักดีนะคะ แบบไม่ได้น่ากลัวเลย แล้วมันมาฮิตระเบิดได้ยังไงคะเนี่ย
จุดเปลี่ยนจริง ๆ คือปี 2019 ครับ ตอนที่บริษัท Pop Mart นะครับ ที่เขาทำพวก art toy ของเล่นสะสมอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ Pop Mart นี่เอง
ใช่ครับ เขาเอาดีไซน์ลาบูบูมาทำเป็น figure แล้วก็ขายในระบบกล่องสุ่มหรือ blind box
อ๋อ อ๋อ กล่องสุ่มนี่เอง
ใช่ครับ ซึ่งตอนนั้นคือฮิตมาก กลยุทธ์นี้มัน work สุดๆ คือเราไม่รู้ว่าจะเปิดได้ตัวไหนไงครับ มันก็ลุ้น
ใช่ใช่ลุ้นมาก
มีทั้งตัวธรรมดา ตัว rare ตัว secret ที่แบบหายากมากๆ ราคาก็ยิ่งแพงขึ้นไปอีก
เข้าใจเลยค่ะ คล้ายๆ เวลาเราสะสมการ์ดหรือของเล่นอื่น ๆ ที่ต้องลุ้นตัวพิเศษ มันยิ่งกระตุ้นความอยากได้เนอะ อยากมีให้ครบ
ถูกต้องเลยครับ กลยุทธ์นี้มันได้ผลมากจริง ๆ ทำให้ลาบูบูกลายเป็นของที่แบบ ทุกคนต้องมีนักสะสมตามล่ากันใหญ่เลย
ค่ะ
มีการซื้อขายกันราคาสูงมาก แต่ก็นั่นแหละครับ พอความนิยมมันพุ่งมากๆมากๆเนี่ย ก็เริ่มมีเสียงแปลกๆ ลอดออกมาในกลุ่มนักสะสม
เสียงแปลก
ครับ เป็นจุดเริ่มต้นของอีกด้านที่เราจะคุยกันนี้แหละ
ๆ เสียงที่ว่านี่มันประมาณไหนคะ แบบเป็นแค่ความรู้สึกหรือว่ามีอะไรที่มันจับต้องได้มากกว่านั้น
มันเริ่มจากความรู้สึกแบบไม่สบายใจเล็กๆ น้อยๆ ก่อนครับ มีคนเริ่มโพสต์ในกลุ่มนักสะสม หรือในโซเชียลว่าแบบรู้สึกแปลกๆ เวลาอยู่ใกล้ๆตุ๊กตา
อืม
บางคนก็บอกว่า รอยยิ้มมันดูกว้าง ดูจริงไปหน่อย จนรู้สึกอึดอัด เหมือนแบบเหมือนมันมองเราอยู่ หรือรู้อะไรบางอย่างที่เราไม่รู้
โห แค่ความรู้สึกนี้ก็แอบหลอนแล้วนะคะ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงด้วยใช่ไหมคะ ที่เหมือนจะเซนส์ได้
เรื่องสัตว์เลี้ยงนี้ก็น่าสนใจมากครับ มีรายงานคล้ายๆกันจากหลายที่เลย คือเจ้าของเล่าว่าสัตว์เลี้ยงที่บ้านนะครับ หมาแมวอะไรพวกเนี้ยจะพยายามเลี่ยงๆ ไม่อยากเข้าใกล้ชั้นที่วางลาบูบูไว้
จริงเหรอคะ
ครับบางตัวก็ดูกระวนกระวาย จ้องตุ๊กตาตลอด หรือเห่าแบบไม่มีเหตุผล มีเคสที่ดัง ๆ จากสิงคโปร์ที่เจ้าของเล่าว่า แมวเขาอะไม่ยอมเข้าห้องที่มีลาบูบูอยู่เลย
โห
จากที่คิดว่าตลกตลกกลายเป็นแมวเริ่มซึม ไม่กินข้าว สุดท้ายเขาเลยลองย้ายลาบูบูออกไป ปรากฏว่าแมวก็กลับมาร่าเริงกินข้าวปกติเลย
โห เรื่องสัตว์เลี้ยงนี่น่าคิดนะคะ คือพวกเขาก็มีการรับรู้ที่ต่างจากเราอะเนาะ แต่ก็แอบคิดเหมือนกันว่าอาจจะมีคำอธิบายอื่น หรือเปล่าคะแบบกลิ่นพลาสติกใหม่ๆ หรือแค่ไม่ชินกับของใหม่อะไรแบบนี้
ก็เป็นไปได้ครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตที่ดีเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่คนที่ไม่เชื่อเขาก็พยายามจะอธิบายแบบนั้นเหมือนกัน ว่ามันอาจจะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ หรือพฤติกรรมสัตว์ปกติ
ค่ะ
แต่ที่เรื่องมันเริ่มซับซ้อนขึ้นก็คือ นอกจากความรู้สึกกับเรื่องสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ย มันเริ่มมีเรื่องเล่าที่แบบเหนือธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆ เข้ามาด้วย
เหนือธรรมชาติประมาณไหนคะ ตุ๊กตาผีสิงเลยเหรอ
ก็ประมาณนั้นเลยครับ อย่างเรื่องที่ว่าตุ๊กตาเคลื่อนที่ได้เอง
ฮะ จริงเหรอคะ
มีคนยืนยันเลยนะครับ เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เขาบอกว่าวางลาบูบูไว้บนโต๊ะทำงานก่อนนอน ตื่นมาตอนเช้าเจอว่ามันขยับมาอยู่ใกล้ๆเตียงมากขึ้น
โอ้ยขนลุก
หรือบางคนก็เล่าว่าฝันร้ายซ้ำๆ ฝันว่าเห็นลาบูบูนั่งอยู่ในมุมมืดของห้อง แล้วก็จ้องมาด้วยรอยยิ้มที่มันดูกว้างกว่าปกติ น่ากลัวมาก
อันนี้เริ่มเหมือนหนังผีเลยนะคะเนี่ย เรื่องตุ๊กตาขยับเอง ฝันร้าย แต่ก็อดคิดไม่ได้นะคะว่าอาจจะมีคนแต่งเรื่องเพิ่มหรือเปล่า หรือจำผิดที่วางเองอะไรแบบนี้
แน่นอนครับ ความสงสัยแบบนี้มีอยู่แล้ว แต่ประเด็นคือเรื่องทำนองนี้ครับ มันไม่ได้มีแค่เคสเดียวไง แต่มันเริ่มมีรายงานจากหลาย ๆ คนในหลาย ๆ ที่มากขึ้นเรื่อย
อ๋อ
ๆ ความคล้ายกันของรายละเอียดนี่แหละครับ ที่ทำให้คนเริ่มคิดว่า เอ๊ะหรือมันจะมีอะไรมากกว่าแค่พลาสติกธรรมดาจริง
แล้วเรื่องมันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหมคะ
อืม
เหมือนจะแรงขึ้นเรื่อยๆ จนไปถึงขั้นที่แบบเชื่อมโยงกับโชคร้ายจริง ๆ เลย
น่าเสียดายที่เป็นแบบนั้นครับ คือพอเรื่องมันเริ่มกระจาย ความน่ากลัวมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้น มีเคสที่คนพูดถึงกันบ่อยๆ เช่น ครอบครัวหนึ่งในเดลีที่อินเดียครับ ซื้อลาบูบูให้ลูกสาวเป็นของขวัญวันเกิด
ค่ะ
คืนนั้นลูกสาวตื่นมาร้องไห้บอกพ่อแม่ว่า ตุ๊กตากระซิบเรียกชื่อเขา พอเช้ามาก็เจอว่าตุ๊กตาที่วางไว้บนชั้นนะครับ มันย้ายมาอยู่บนหมอนข้างๆตัวเด็กเลย
โห อันนี้น่ากลัวมาก
หรืออย่างเคสนักสะสมที่มาเลเซียที่เขาอ้างว่าชีวิตแต่งงานที่เคยดีๆอะครับ เริ่มพังแบบรุนแรงเลย แล้วก็หย่ากันหลังจากซื้อลาบูบูเข้าบ้านไม่กี่สัปดาห์เอง
พอเรื่องร้ายๆ มันเกิดติดๆกันหลังได้ตุ๊กตามามันก็เข้าใจได้นะคะว่าทำไมคนถึงเริ่มเชื่อมโยง ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ใช่ครับ แล้วมันก็มีเรื่องที่เศร้ากว่านั้นอีก คือนักสะสมอีกคนเล่าว่าเพิ่งได้ตัวใหม่มาก็เอาไปอวดคุณยาย ดีใจใหญ่เลย แต่พอวันรุ่งขึ้น คุณยายก็เสียชีวิตกระทันหัน
โห
คือทางการแพทย์อาจจะมีคำอธิบายนะครับ แต่สำหรับเจ้าตัวเองแล้วเนี่ยเขาก็อดโทษหรืออดเชื่อมโยงกับการมาของตุ๊กตาไม่ได้เลย รูปแบบเรื่องเล่ามันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆครับ สัตว์เลี้ยงกลัว ตุ๊กตาย้ายที่ ฝันร้าย แล้วก็ตามมาด้วยปัญหาความสัมพันธ์ ความเจ็บป่วย หรือแม้กระทั่งการเสียชีวิต ซึ่งมันเกิดซ้ำๆในหลายประเทศเลย หลังจากมีลาบูบูเข้ามาเนี่ย
จากแค่ข่าวลือในกลุ่มเล็กๆ หรือในเน็ตเนี่ย มันกลายเป็นกระแสใหญ่มากๆ ได้ยังไงคะ มีจุดเปลี่ยนอะไรไหม
มีครับ มีจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้เรื่องนี้มันบูมขึ้นมาในวงกว้าง คือตอนที่คุณอรณากอทุมอะครับที่เป็นทั้งนักแสดงแล้วก็นักการเมืองในอินเดีย
อ๋อ คนดังเลย
ใช่ครับ เขาออกมาเปิดเผยเรื่องของครอบครัวเขาเองเลย เขาโพสต์วิดีโออันหนึ่งแล้วมันไวรัลมากๆ เล่าว่าญาติคนหนึ่งได้ลาบูบูมา แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเรื่องร้ายแรงตามมาติดๆเลย
การที่คนมีชื่อเสียงออกมาพูดแบบนี้ผลกระทบ มันน่าจะแรงมากเลยนะคะ มันเปลี่ยนเลยไหมคะ จากแค่ข่าวลือ กลายเป็นเรื่องที่คนทั่วไปก็สนใจมากขึ้น
เปลี่ยนเยอะเลยครับ เพราะนี่ไม่ใช่ acting หลุมหรือใครก็ไม่รู้เล่าแล้วไง แต่เป็นคนที่มีตัวตนมีชื่อเสียงมายืนยันเองเลย
ค่ะ
คุณอรณาเขาเล่าในวิดีโอว่า งานแต่งงานของญาติอะครับ ที่เตรียมมานานมาก ถูกยกเลิกกระทันหันแบบไม่มีเหตุผลชัดเจนเลย แล้วแค่วันต่อมาพ่อของเธอก็เสียชีวิต
โห แรงมาก
แล้วเธอก็พูดในคลิปแบบหนักแน่นเลยนะครับว่า อย่าเก็บตุ๊กตาตัวนี้ไว้ในบ้าน มันไม่ปลอดภัย มันทำลายความสุขครอบครัวฉันใน2 วัน ฉันบอกเลยว่าตุ๊กตาตัวนี้ถูกสาปคำพูดนี้คือแบบช็อกคนดูมาก
ค่ะ
แล้วก็จุดกระแสให้คนอื่นๆ ที่เคยเจออะไรคล้ายๆ กัน กล้าออกมาเล่าเรื่องตัวเองมากขึ้นเยอะเลย
อืม
ถึงแม้ว่ามีคนวิจารณ์นะครับว่า เอ๊ะบังเอิญหรือเปล่า ด่วนสรุปไปไหม แต่พลังของคำพูดจากคนดังอะครับ มันก็ทำให้เรื่องอาถรรพ์ลาบูบูมันดูน่าเชื่อถือขึ้นเยอะเลย
แล้วก็มีเคสอินฟลูเอนเซอร์อีกคนที่แบบเผาตุ๊กตาทิ้งในไลฟ์เลย นั่นก็ยิ่งตอกย้ำความน่ากลัวเข้าไปอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ เคสนั้นก็ดังมาก คุณนาทาชาคานที อินฟลูเอนเซอร์สายไลฟ์สไตล์เขาเล่าว่า พอซื้อลาบูบูมาตามกระแสเนี่ย คนในบ้านก็เริ่มป่วยแปลกๆ น้องชายไข้ไม่ลด แม่เวียนหัวหนักมาก ตัวเขาเองก็รู้สึกเหมือนโดนจ้องตอนกลางคืน
อือหือ
สุดท้ายครอบครัวเขาก็เลยตัดสินใจว่าต้องกำจัดทิ้ง ก็เลยเผาในไลฟ์สดเลย และเขาก็อ้างว่าพอเผาเสร็จอาการป่วยของคนในบ้านก็หายเป็นปลิดทิ้ง
การเผาทิ้งนี่ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ คือด้านหนึ่งก็เหมือนตัดสิ่งไม่ดีออกไป แต่อีกด้านมันก็มีคำถามว่าแบบนี้มันช่วยได้จริงหรอ หรือแค่ทำลายของ หรือบางคนก็กลัวว่าเผาแล้วจะยิ่งปล่อยพลังร้ายๆออกมาอีก
ถูกต้องครับ ประเด็นนี้ก็เถียงกันเยอะเลยในเน็ต บางคนก็ว่าสร้างคอนเทนต์หรือเปล่า แต่หลายคนก็เชื่อว่าเขากลัวจริง ๆ นะ แล้วการเผามันคือทางออกเดียวที่คิดได้ตอนนั้น
ค่ะ
แต่ไม่ว่าจริง ๆ จะเป็นยังไง การกระทำของเขามันก็ยิ่งไปตอกย้ำภาพความน่ากลัวของลาบูบู แล้วก็เพิ่มความแบบขัดแย้งเข้าไปอีก คือมันทั้งน่ากลัวจนต้องเผาทิ้ง แต่คนก็ยังอยากได้กันอยู่
พอเรื่องมันไปไกลขนาดนี้มันก็ต้องมีการตีความ เปรียบเทียบ หรือหาความหมายเชิงสัญลักษณ์อื่น ๆ ตามมาใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ พวกชุมชนออนไลน์อย่าง TikTok หรือ Reddit นี่คือเปลี่ยนจากคุยเรื่องแลกฟิกเกอร์กลายเป็นแลกเรื่องผีลาบูบูกันเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ มีการตั้งฉายาให้ว่าผู้ทำลายครอบครัว Family Destroyer อะไรแบบนี้เลย แล้วก็มีการเปรียบเทียบอันหนึ่งที่คนพูดถึงเยอะมาก คือเอาหน้าตาลาบูบูอะครับ โดยเฉพาะรอยยิ้มกว้างๆกับตาโตๆเนี่ย ไปเทียบกับพิซูซู
ฮิซูซู ปีศาจในหนัง The Exorcist เหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ตัวนั้นเลย คือจริง ๆ เป็นปีศาจจากตำนานเมโสโปเตเมียโบราณนะครับ ที่เชื่อว่านำโรคระบาด ลมพายุ ความโชคร้ายมาให้ แต่ก็ขับไล่วิญญาณร้ายอื่นได้ด้วยนะ แต่คนส่วนใหญ่จำภาพจากหนังไงครับ ว่าเป็นปีศาจร้าย
อ๋อค่ะ
นักสะสมบางคนเขาก็สังเกตว่ารอยยิ้มเสยะเสยะหน่อยๆ กับตาโตๆของลาบูบูอ่ะมันทำให้นึกถึงพิซูซู
โห พอเทียบกับปาซูซูแล้วภาพมันเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากน่ารักน่ารักกลายเป็นดูมีพลังงานมืดๆไปเลย การเปรียบเทียบนี่คนเชื่อเยอะไหมอะคะ
เยอะมากครับ ถึงแม้ศิลปินคนสร้างคุณคาซิงแลง จะออกมาบอกชัดๆนะครับว่าไม่ได้มีแรงบันดาลใจจากปีศาจตนไหนเลย ลาบูบูมาจากจินตนาการเขาล้วนๆ
อือหือ
แต่การเปรียบเทียบนี้มันติดตลาดไปแล้วอะครับ มีมรูปตัดต่อคลิปอะไรเต็มไปหมดเลยที่โยงลาบูบูกับพิซูสุ มันยิ่งเสริมภาพด้านมืดให้ตุ๊กตาเข้าไปอีก
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังโดนเอาไปเทียบกับตุ๊กตาผีสิงดัง ๆ อย่างโรเบิร์ตเดอะดอลหรือแอนนาเบลด้วย กลายเป็นว่าตอนนี้ลาบูบูถูกจัดไปอยู่ในกลุ่มวัตถุอาถรรพ์ตัวท็อปๆแล้ว
พอโดนมองไปขนาดนั้นแล้ว คนที่เขายังเก็บลาบูบูอยู่ เขาทำยังไงกันบ้างคะ ยังเก็บปกติหรือเริ่มกลัวกันแล้ว
ก็มีหลายแบบเลยครับ บางคนก็ยังเฉยๆ มองว่าเป็นของสะสม แต่หลายคนก็เริ่มระวังตัวมากขึ้นนะ
ค่ะ
มีการเก็บในตู้กระจก ตู้ล็อก ปฏิบัติเหมือนเป็นของที่ต้องให้ความเคารพหน่อย บางคนก็วางวงเกลือ เครื่องราง ของมงคลไว้รอบๆเลย
โห มีขนาดนั้นเลย
หรือบางคนก็ถึงขั้นเอาไปให้พระ หรือคนที่เขาเชี่ยวชาญทำพิธีให้ก็มีครับ เพื่อความสบายใจ
แสดงว่าถึงจะกลัวกันขนาดนี้ แต่เรื่องร้ายๆก็ยังไม่หมดไปยังมีเข้ามาเรื่อยๆหรอคะ
ใช่ครับ ความลึกลับมันยังไม่จบ มีเรื่องเล่าใหม่ๆ ผุดขึ้นมาเรื่อยๆ จากทั่วโลกเลย อย่างที่ลอนดอนมีคนบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนอะไรขูดกำแพงห้องนอน หลังเอาลาบูบูเข้ามา
อุ๊ย
หรือที่ฟิลิปปินส์มีคนสาบานเลยว่าเห็นรอยยิ้มตุ๊กตาที่วางโชว์ไว้ มันดูกว้างขึ้นทีละนิดๆ ทุกวัน
เป็นไปได้เหรอคะนั่น
หรือที่โตเกียว นักสะสมคนหนึ่งบอกว่า ได้กลิ่นเหมือนขี้ผึ้งไหม้จางๆ ในห้อง เฉพาะตอนที่เอาลาบูบูออกมานอกกล่องเท่านั้น
ฟังดูเป็นเรื่องที่แบบหาคำอธิบายยากนะคะ ในมุมจิตวิทยามีคำอธิบายเรื่องพวกนี้ไหมคะ
ก็มีความพยายามอธิบายนะครับ อย่างแนวคิดเรื่องพลังแห่งการชี้นำอะครับ คือพอเราได้ยินหรือเชื่ออะไรมากๆ สมองเราก็อาจจะเริ่มมองหา หรือตีความสิ่งต่างๆ ให้มันเข้ากับความเชื่อนั้นโดยไม่รู้ตัว
อ๋อค่ะ
พอมีข่าวว่าลาบูบูน่ากลัว คนก็อาจจะเริ่มสังเกตสิ่งผิดปกติเล็กๆ น้อยๆ ที่ปกติอาจจะมองข้าม แล้วก็ไปโยงกับตุ๊กตา
เข้าใจได้ค่ะ
หรืออีกอันก็คือ อุปทานหมู่ คือความกลัวหรือความเชื่อผิดๆ มันแพร่กระจายไปในคนหมู่มากอย่างรวดเร็ว เหมือนโรคระบาดทางความคิด ยิ่งยุคนี้เน็ตมันไวมากด้วย
คำอธิบายพวกนี้ก็น่าสนใจนะคะ ช่วยให้เข้าใจได้ว่าทำไมเรื่องมันถึงไปได้เร็วขนาดนี้
ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกัน นักจิตวิทยาบางคนก็ยอมรับนะว่าคำอธิบายพวกนี้อาจจะยังไม่เคลียร์ทั้งหมด โดยเฉพาะเคสที่มันเกิดเรื่องร้ายๆ หรือโศกนาฏกรรมจริง ๆ ขึ้นมา มันก็พูดยากว่าทุกอย่างเป็นเพราะอุปาทานหมู่ หรือพลังชี้นำอย่างเดียว
อืม
มันก็เลยยังเป็นปริศนาที่ทิ้งคำถามไว้เหมือนเดิม
และที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ถึงจะมีเรื่องน่ากลัวเยอะขนาดนี้ ตลาดซื้อขายลาบูบูก็ยังคึกคักมากเลยใช่ไหมคะ อันนี้คือความขัดแย้งที่น่าสนใจสุดๆเลย
ใช่เลยครับ อันนี้คือย้อนแย้งมาก Pop Mart ก็ยังออกคอลเลกชันใหม่ๆ มาเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ยังขายหมดเร็วมาก โซเอาตลอด
โห
นักสะสมทั่วโลกก็ยังแย่งกันตามหาตัวหายากยอมจ่ายแพงๆ คือมันเป็นภาพที่contrast กันสุดๆ เลย ด้านหนึ่งก็กลัวจนเผาทิ้ง ส่งทำพิธี แต่อีกด้านก็คือคลั่งไคล้ลงทุนให้มูลค่าสูงลิ่ว
ทำให้สถานะของลาบูบูตอนนี้มันเหมือนมีสองขั้วชัดเจนเลยนะคะ เป็นทั้งของสะสมสุดฮิต มีมูลค่าทางการตลาดสูง แล้วก็เป็นวัตถุต้องสาปที่น่ากลัวมากๆในเวลาเดียวกัน
ถูกต้องเลยครับสำหรับบางคนลาบูบูคือการลงทุน คือความสุข แต่สำหรับบางคนมันคือสัญลักษณ์ความโชคร้าย คือสิ่งที่ต้องหนี แล้วสำหรับอีกหลาย ๆ คนมันอาจจะเป็นทั้งสองอย่างเลยก็ได้ คือทั้งน่ากลัว แต่ก็น่าดึงดูดเกินกว่าจะเมินเฉย
สรุปแล้วการเดินทางของลาบูบูเนี่ยมันเหลือเชื่อจริง ๆ นะคะ จากของเล่นหน้าตาน่ารักๆ กลายเป็นตำนานสยองขวัญร่วมสมัยไปซะแล้ว แต่ก็ยังเป็นไปด้วยเรื่องเล่าที่ขัดแย้ง ความเชื่อที่ต่างกัน แล้วก็ยังไม่มีข้อพิสูจน์อะไรมายืนยันหรือหักล้างได้เลย
มันยังเป็นสถานการณ์ที่แบบคลุมเครือมากๆครับ แล้วก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ว่า ปรากฏการณ์ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นแค่ผลของอุปทานหมู่ครั้งใหญ่ที่อินเทอร์เน็ตกับโซเชียลมีเดียช่วยกันปั่นหรือเปล่า
อืม
หรือว่ามันมีความจริงอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในเรื่องเล่าพวกนั้นจริง ๆ และถ้ามันมีพลังงานบางอย่างอยู่จริง พลังนั้นมาจากตัวตุ๊กตาเอง หรือมาจากความเชื่อ ความกลัวที่เราในฐานะมนุษย์มอบให้กับมันกันแน่ อันนี้น่าคิดต่อมากครับ
มันก็ชวนให้เรามองย้อนกลับมาคิดนะคะ ถึงธรรมชาติของความเชื่อ ความกลัว แล้วก็วิธีที่เราให้ความหมายกับสิ่งของต่างๆ รอบตัว โดยเฉพาะในยุคนี้ที่เรื่องราวมันไปไวมากจริง ๆ บางทีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจที่สุดอาจจะไม่ใช่ตัวตุ๊กตาเอง แต่เป็นเรื่องเล่าที่เราสร้างขึ้นมารอบๆ ตัวมันก็ได้นะคะ
และไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไรนะครับ เรื่องของลาบูบูก็ยังไม่จบแค่นี้แน่นอน ยังมีเรื่องเล่าใหม่ๆ เกิดขึ้นเรื่อยๆ และตัวตุ๊กตาลาบูบูเองก็ยังคงถูกผลิต ขาย และก็นั่งเงียบๆอยู่บนชั้นวาง ในห้องนอน ในตู้โชว์ ของผู้คนทั่วโลก พร้อมกับรอยยิ้มปริศนานั่นแหละครับ ที่ไม่เคยเปลี่ยนเลย